ที่จังหวัดปทุมธานีมีอีกค่ะ ที่ปทุมธานีมีอีกชาวบ้านแจ้งเหตุนะคะว่ามีพระรูปหนึ่งค่ะแปลกตรงที่ว่าไม่จำวัดอีกแล้ว
ครับ
ไปนอนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ทำไมอะ
ตู้ของบริษัทเอกชนแล้วมาบิณฑบาตนู่น 10 โมงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดูหน่อยนะคะพระจริงหรือพระปลอม
มา รอดู
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานีไปพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยลองย่องๆตามดูค่ะพบว่าโอ้ออกบิณฑบาตตั้ง 10 โมงมาคนเดียวไม่มีเด็กวัดไม่มีลูกศิษย์พอได้ข้าวได้ของบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วเดินกลับเข้าไปแต่ไม่ได้ไปที่วัดนะคะเข้าไปที่ตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่ซอยเวหาซึ่งเป็นพื้นที่ของเอกชนนี่คือคลิปตอนที่เดินตามพระรูปนี้เดี๋ยวลองฟังคำบรรยายดูค่ะ
สถานีรัตน ตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกา มารอดูพระ อยู่ตรง ริมทางรถไฟ ข้างสถานีรัตนโกสินทร์ เข้าไปแล้ว ไปพี่
เอาละพอได้ข้อมูลชัดๆแล้วว่าไม่ได้กลับไปจำวัดมาอาศัยนอนตู้คอนเทนเนอร์ของเอกชนตรงซอยเวหาก็เข้าไปตรวจสอบดูนะคะเจอตู้คอนเทนเนอร์จริงๆค่ะเต็นท์สนาม1หลังกลดธุดงค์1หลังส่วนพระที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือพระสง่ากลิ่นสดอายุ
ตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกา
64 ปีก็ขอตรวจสอบใบสุทธิก่อนเลยที่ภายในตู้คอนเทนเนอร์ของเอกชนเขานะคะ
ครับ
ก็มีข้อความมีอะไรเขียนไว้น่ะ ขอตรวจสอบใบสุทธิดูพระสง่าอ้างว่าทำเอกสารหายค่ะ
อืม
เบื้องต้นทางสำนักงานพระพุทธของจังหวัดเนี่ยเขาก็เลยคุมตัวไปให้เจ้าคณะตำบลทำการไต่สวนแล้วก็ให้สึกไปเพราะว่าพอตรวจสอบประวัติแล้วเคยโดนจับกุมมาก่อนค่ะในข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ตอนปี 2561 คือแต่งกายเลียนแบบพระแล้วก็ไปออกเรี่ยไรเงินชาวบ้านตอนนั้นถูกจับไปแต่ว่าล่าสุดมาก่อเหตุซ้ำอีกทางผู้อำนวยการสำนักพุทธปทุมธานีคุณพิมวรันบอกเลยนะคะว่าชาวบ้านมาร้องเรียนว่ามีพระรูปหนึ่งทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกบิณฑบาตนู่น 10 โมงได้ปัจจัยได้ข้าวเสร็จแล้วไม่กลับวัดมานอนในตู้คอนเทนเนอร์ก็เลยพามาให้เจ้าคณะตำบลลาสิกขาแล้วให้กลับภูมิลำเนาเดิมที่จังหวัดลำปางแต่พอถามพระสง่าบอกยังไม่กลับลำปาง
ครับ อ้าว
ขอนอนที่ปทุมธานีขอนอนที่เดิมอีก1คืนถามว่าเอ้าทำไมอ่ะโดนจับขนาดนี้แล้วบอกว่าต้องไปทำเอกสารใหม่ไม่ใช่เอกสารใบสุทธินะเอกสารบัตรทหารผ่านศึกเพราะว่าเวลาเจ็บป่วยจะได้รักษาฟรี
ครับ
เวลาขึ้นรถเมล์จะได้เดินทางฟรีแม่ ยังต้องทำเอกสารใหม่อีกอ่ะเดี๋ยวลองฟังพระสง่าดูค่ะ
เวลาเจ็บป่วยอ่ะ
ไปโรงพยาบาลทหารน่ะต้องใช้บัตรไม่ได้เสียเงินใช่ไหม
ครับ
เวลาเราอุบัติเหตุที่อื่น สมมติว่าไม่ตรงนั้นจังหวัดนั้นไม่มีโครงการอะไรใช่ไหม
ครับ
เราไปอุบัติเหตุ ยกตัวอย่างแข้งกุดขากุดอย่างเนี้ยรถแสลบใช่ไหม แล้วเราได้ใบเสร็จเราเสียเงินไปต้องเอาใบเสร็จนี้ ไปเบิกเงินเขาเป็นอาหารน่ะ
อ๋อ
ก็ต้องทำใช่ไหมเอาไว้เฉพาะส่วนตัวใช่ไหม
ครับ อันนี้เคยเป็นทหารผ่านศึกปีไหนอะครับ
ขึ้นรถก็เสียครึ่งราคาใช่ไหม
เป็นทหารผ่านศึกในตอนไหนครับ
ฮะ
เป็นทหารผ่านศึกปีไหนครับปลดประจำการปีไหน
เข้า 22ออก24
22ออก24 ที่ไหนครับที่ไหนสังกัดที่ไหน
ฮะ โน่นสังกัดกองรบพิเศษประตูผาลำปางนู่น
เหรอครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ